5 Mindset สำหรับนักเทรดมือใหม่ในตลาด Forex หรือในตลาดของการลงทุนนะคะ ค่ะ มีอะไรบ้างนั้นเรามาดูกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ก็คือ 1 เลย ส่วนใหญ่นะคะ มือใหม่ก็จะคิดว่าเราต้องเทรดบ่อยๆ เป็นกันไหมคะสำหรับมือใหม่ที่เข้ามา เฮ้ย ฉันต้องเทรดบ่อยๆ เก็บกำไรบ่อยๆ นะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ การเทรดบ่อยๆ เนี่ย สำหรับมือใหม่นะคะ สองไม่แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าจะเสี่ยงมากในช่วงที่ถ้าเกิดว่าตลาดเนี่ยมีการกลับตัวหรือมีการผันผวนและตลาดเนี่ยอาจจะเทเราได้ค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองคิดว่าที่ขยันเก็บขยันเก็บเก็บน้อยไปใช่ไหมคะเรื่อยๆ แต่เวลาที่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตลาดมีการเทเราอาจจะเสียคำใหญ่มากกว่าคำเล็กที่เราเก็บมา ดังนั้นเลยไม่แนะนำให้มีการเทรดบ่อยๆค่ะสำหรับมือใหม่ 2 เทรดทุกวันน่าจะดี ดีไหมนะ จริงๆแล้วการเป็นเทรดเดอร์นะคะ อาจจะไม่จำเป็นที่เราจะต้องมีการเทรดเก็บกำไรทุกวันก็ได้ค่ะ เราสามารถที่จะดูก่อนก็ได้ค่ะว่าหา pattern หาเทคนิคหรือระบบเทรดของตัวเองก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ได้ตรงตามที่เราเซตเอาไว้ตามที่เราเรียนมาหรือตามระบบของเรา เราไม่จำเป็นต้องเข้าเทรดก็ได้นะคะสำหรับคนที่ต้องการวิธีแก้นะคะ ที่แบบว่าฉันอยากเทรดทุกวัน ต้องการที่จะเทรดทุกวันทำยังไงดีคะ ก็แนะนำแบบนี้แล้วกันค่ะ มีไว้2พอร์ตก็ได้ค่ะ ก็คือพอร์ตคันมือ แล้วก็พอร์ตหลักของเราค่ะ เราก็ใช้พอร์ตคันมือของเราก่อนนะคะ ในการเทรดเก็บกำไรไปนะคะ ไม่กระทบกับพอร์ตหลักของเราต่อมา ข้อที่3นะคะ ก็เป็นในเรื่องของ การตั้งเป้าหมายนะคะ เชื่อว่าทุกคนวันนี้ที่เข้ามาในตลาด Forex นะคะ ทุกคนก็อยากที่จะได้กำไร อยากที่จะมีรายได้เพิ่มอีกใช่ไหมคะ เพราะวันนี้ถ้าเราคิดแค่ว่า เอ้ย โลภ อยากเอาเงินเข้ามาเสี่ยงเลย เอาเงินเข้ามาลงทุนเลย หวังรวยจากตลาด Forex เลยแบบนี้นะคะ 2 อาจจะไม่แนะนำค่ะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ เข้ามาพร้อมกับเป้าหมายนะคะ โดยที่เราก็ต้องมีการเรียนรู้ก่อนนะคะ มีการเข้าใจตลาดก่อนที่เราจะนำเงินเข้ามาเสี่ยงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ตั้งเป้าหมายได้ว่า เอ้ย เราเนี่ยสามารถเทรดเก็บกำไรได้เดือนละกี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติเราเทรดเก็บได้วันละ 20% เราก็อาจจะมาแบ่งเก็บค่ะว่า เอ้ย ตลาดเนี่ยเดือนนึงเปิดวันไหนบ้าง เทรดได้กี่วันนะ และเราต้องเก็บวันไหนถึงวันไหน และวันไหนตลาดปิด แบบนี้จะดีมากๆเลยค่ะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ การมีระบบเทรดค่ะ คือใหม่ที่เข้ามาในตลาดนะคะ 2แนะนำให้เรียนรู้นะคะ เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานก่อนเลยค่ะ ให้เราเข้าใจก่อนว่า Forex คืออะไร มีการแลกเปลี่ยนยังไง มีคู่เงินอะไรบ้าง แบบนี้ค่ะ ตลาดเปิดปิดเมื่อไหร่นะคะ ความแข็งแรงของค่าเงินคืออะไร และหลังจากนั้นพอเราเข้าใจในเรื่องของ basic นะคะหรือว่าพื้นฐานในการเทรดแล้วค่ะ ก็ทำให้เราเนี่ยไปต่อเรื่องระบบเทรดค่ะ เพื่อที่เราจะหาระบบหรือว่าเทคนิคที่เหมาะกับตัวเรา และเอามาใช้ในการเก็บกำไรให้เกิดความเสถียรภาพนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญควรมีระบบเทรดเป็นของตัวเอง ดีกว่าวันนี้นะคะ เรา คิดเข้าข้างตัวเองค่ะ เอ้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงหรือว่าเทรดตามใจฉันค่ะ แบบนี้นะคะอาจจะมีการเสียมากกว่าได้นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะคือ เราต้องรู้จักการ MM หรือการควบคุมความเสี่ยงของเราค่ะสำหรับมือใหม่นะคะสองแนะนำเลยค่ะ ถ้าเรายังไม่เซียนตลาดนะคะ แนะนำให้ทุกๆออเดอร์ของเราทุกๆการเทรดของเราให้มี TP และ SL TP ก็คือตัวที่ปิดกำไรอัตโนมัตินั่นเองค่ะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่ไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้ากราฟนะคะ ไม่ต้องมานั่งดูกราฟตลอดเวลา เราสามารถที่จะไปทำธุระนู่นนี่นั่นได้ สุดท้ายแล้ว ถ้ามันถึง TP ของเรา ถ้าเรามั่นใจในระบบของเราเองเนี่ย เราก็จะได้กำไรค่ะ โดยที่เราไม่ต้องมาปิดมือเลย ต่อมาคือ SL ค่ะ สิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้พอร์ตของเรา ยั่งยืนและเติบโตนะคะ ไม่ใช่เล็กลงเรื่อยๆนะคะ หรือว่าพอร์ตแตก อันนี้สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือ SL ค่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมี SL เป็นของตัวเองค่ะ <laughs> ก็คือ SL ก็คือการควบคุมความเสี่ยงค่ะ ตามที่เรายอมรับได้ค่ะว่า SL มีความสำคัญมากๆ จะช่วยทำให้พอร์ตของคุณเติบโตค่ะ ก็ถ้าใครนะคะที่อยากเข้ามาเรียนมาจอยกับเราก็ยินดีนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้กับทุกๆคน ใครที่มีคำถามอะไรในด้านการเทรด หรืออยากให้เราทำอะไรนะคะ อยากรู้เกี่ยวกับอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆค่ะสำหรับวันนี้ข้อ2ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ